มึงไปนั่งโต๊ะเฮียหาสมมาอย่างบักห้าเนี่ยเดี๋ยวเฮียมาเดี๋ยวก็ถือได้อีกโอ้ยบ่รู้เรื่องอย่างเลยมึงนี่
ตัวเฮียบ่แม่นตัวพ่อเฮาได้ล่ะนั่งได้เบิดนั่นล่ะ
จังสั่นละมึงเดี๋ยวเฮียเฮียมาเดี๋ยวถือได้อีกกูว่าเนี่ย
โอ้ยหัวโล้นๆถ้าจะ ดังดีอย่างนี้ตัว ซ้ำเฮียเดียวเกือบบวก
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงก็ถือเฮียได้นะ
สวัสดีครับ
ว่าอย่างกันบ้างเลยนะ
มันมีอย่างนะครับเฮีย
เออ กาแฟ ไปเอากาแฟมาให้เฮียกินเลยนะ
นี่ครับเฮียแป๊บนึงเดี๋ยวผมมานะครับ
เออดีเว้ย
ตีนเฮียหนุ่มก็หนาผมอีกด้วยเนี่ย ผ่อนคลายวะครับ
ได้อยู่
เอ้าเฮียคือเพิ่งตื่นมาบ่
เพิ่งตื่นเลยนะ
เพิ่งตื่นคือจะกินกาแฟสิ
กินกาแฟให้มันแก้ง่วงไหม
เอากระเจ้าเพิ่งตื่น
เขากินมาแต่ปุดแต่ปู้พุ่นน่ะกาแฟน่ะกินยามเช้าน่ะแก้ง่วงน่ะยำ
ผู้ใดมาเดี๋ยวเนี่ย
เพิ่นว่า
เฮียเพิ่งตื่นน่ะเฮียกินหาแต่แตกเนี่ย
โอ้ยกูสิกินจะได้กับเรื่องของกูโทษนะ ได้ไปกาแฟน่ะ
นี่ครับเฮียกาแฟมาแล้วครับ
อืมเดี๋ยว มันมียาพิษ
อืมกินกาแฟนี่หอมเนาะ
อันนี้ครับเฮียสดชื่นไหมครับ
สดชื่นสดชื่น มื้อนี้นี่เฮียมีภารกิจให้เฮ็ด
เฮ้ย ใครไปขาคนวะเฮียบอกผมมาได้เลยผมพ่อมันเสมอเลยเรื่องแบบเนี้ย
ยิงหาแม่งสิ เบื้องหลังคาบ้านกูน่ะเป็นหูน่ะฝนตกเลยย้อยปกๆเลยย้อนมึงคนเดียวนี่ บ่ได้ไปยิงไผดอก มื้อนี้ เฮียสิพา ไปกว้านซื้อที่ดินของชาวบ้านแถวนี้มาให้หมดเลย <laughs>
เฮ้ยหัวเราะดิวะ
ไป
เฮ้ยนี่น้องก็บ่เคยซอยการซอยงานจักเที่ยเว้ย ไปหาแต่เล่นจักไปอยู่ทางใด
อูอีอาอูอีอา อูอีอาอูอีอาอูอีอา
เก้อ
อูอีอา
มึงว่างๆมึงก็มาซอยกูเฮ็ดการเฮ็ดงานนี่ กูเมื่อยสิตายแล้วเนี่ย
เมื่อยแล้วมึงเฮ็ดได้หยังสั่นน่ะ
ก็เฮ็ดไว้ให้มึงกินนี่ล่ะ
คันกูบ่กินได้ล่ะ
จังไดมึงก็ต้องกินคือเก่าแล้วมึงเบิ่งดูที่ทางเนี่ยพ่อแม่เพิ่นถิ่มไว้ให้น่ะมูลมังเนี่ยบักหลายเนี่ยมึงก็เฮ็ดซอยกูเนี่ย
กูเฮ็ดไปแล้วมือกูถลอกอีกละยามมันซักเนี่ยมันจี้หำถลอกมึงบ่รู้เรื่องหยังดอกอย่าเว้าอย่าเว้าเฮ็ดไปพุ่นมีหน้าที่มึงเฮ็ดไป
โอ้ยกูยังอยากให้พ่อให้แม่อยู่เท่วะเนี่ย
กูแห่งชนะมวยมาเด้อ มึงวัดกับกูว่าล่ะล่ะเอาวะกูอยากสิเว้าดอกนะ มาเปรียบกูเลยมาแม่ มาแม่ ว่ากูย่านดิคนอย่างมึงตบหัวแตกได้ล่ะก้นหุ่นก้นยิ้มเอาแม่โคขุดไปน่ะเดี๋ยวกูให้เบอร์ว่ะ ก้นพวงกูนึกว่าหลุมฝังศพมึงน่ะ
โว้ยมีน้องอย่างมึงกูมีหมาดีกว่างั้นกูหัวของซี่น่ะกูอีเท่ายัดปากมึงแล้วแต่น้อยน่ะ
แม่กูจุดเตาแก๊ส
โอ้ ตีมวยชนะเทียเดียวน่ะเก่งรถเนาะ บอกบ่ฟัง
เฮ้ย มึงไปเอิ้นเจ้าของทีมคุยกับลูกพี่กูดิ
ผมนี่แหละครับเจ้าของที่
หน้าตาบ่เป็นตาเป็นเจ้าของทีวะ มึงหูจักเฮียเดียวเกือบบวกบ่
อ้า เดี๋ยวก็บอก อันเราเป็นผู้ใดครับ
ลูกพี่กู เพิ่นสนใจทีมมึงเนี่ย เพิ่นจะซื้อ มึงจะจำหน่ายไหม
อัน ผมขายบ่ได้หรอกครับเมียผมเหลือไว้สองให้
คือคันดูกสวงนะวะ คันดูกส่วงวะ รู้จักดูกส่วงไหม
ครับ
ตกลงจะขายไม่ขาย
ขายบ่ได้ครับ
เฮ้ย กูให้มึงพูดอีกสามที
ขายแล้วผมจะไปอยู่ไสครับ
ไปอยู่วัดดิ มึงเห็นไหมนี่ ทำหน้าจืดเดี๋ยวกูตบหน้าจิ้ง คลิปโล ทำหน้าจืดเดี๋ยวกูตบหน้ากระดุ้งกระเด้งกระเด้าไป <laughs> ทำหน้าจืดเดี๋ยวกูตบหน้าดุ้งเลย
ผมต้องเก็บไว้ให้น้องชายผมครับ
เฮ้ย
พอดีผมต้องการซื้อที่แถวหมู่บ้านของเราเนี่ยนะครับ ไปพัฒนา ตอนนี้มีชาวบ้านมาขายเกือบหมดแล้วเหลือที่ของคุณ คิดก่อนพูด
ผมขายไม่ ถ้าผม
สี่แสนเลยนะ
ผมต้องเก็บไว้ให้น้องชายผมครับ อืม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  อืมอืมอืม อืม
โอ้ย ยิงขาควงบ่ มึงจะฟ้าหัวแล้วนี่ เราต้องใช้คำพูดเบาๆใครปะครับ
ผมขายไม่ได้หรอกครับ ผมต้องเก็บไว้ให้ผมกับน้องชายผมได้อยู่ครับพื้นที่หม่องนี้
คือปวดหัวเลยวะอย่ามองไงเนี่ย
จะขายไหมวะ อีสแลนไหมหนวกหูไหมมึงอยากหนวกหูไหม
พ่อแม่ผมฝากไว้ผมเอาไว้ให้น้องครับ
เอาอย่างนี้แล้วกัน เฮียให้เวลาตัดสินใจ สองวัน เดี๋ยวเฮียจะกลับมาใหม่ สี่แสนนะ อยู่บ้านหลังนี้ใช่ไหม
ครับเฮียนผมครับ
<laughs> ถ้าไฟไหม้มันคงอยู่ไม่ได้ใช่ไหม <laughs>
ให้มึงไปคิดเบิ่งดีๆก่อนเฮียกูจะใจให้
เป็นหยังบ้านมันไฟลัดวงจรบ่
กูก็ลืมคือกันวะ
อย่าคุยหลาย งานนี่เนาะ สมก็ยากกู โอ้มามามาเกินมากินส้ม
สมพองที่บกม่วงน่ะ
ข้านี่แก้แดดเหรอ
อารมณ์เสีย
ย่างมาบางใดมึงอารมณ์เสียผู้ใดเดี๋ยวนี้
ไอ้ผมแล้วมันจมอยู่น่ะมันเมื่อยสันไอ้สวนมัน
มึงบ่หลุดตนมันเลยคือบ่ซอยมัน
ก็รู้ตนอยู่สิผมเป็นจังไดล่ะผมเป็นหยังซ้อนบ่ได้ไหม
มึงก็เสิร์ฟน้ำเสิร์ฟท่าให้อ้ายมึงกินเด้
กี่ขั้นไม่มีเวลาว่าง เดี๋ยวมีเวลาส่วนตัว
มึงขี้ข้านดิ
แม่น
มึงก็พอมีวิธีอยู่
วิธีหยังวะ
มึงเอาที่พ่อที่แม่มึงไปขายเห็นปะ
ยั่ว คิดได้ไงชั่วจริงๆสาธุเก้าเก้า
อีหล่ะ เฮ็ดหยังอยู่นี่
ขนเฟียง
ขนเฟียง บ่ขายบ่
ปกติก็บ่เคยขายจ้ะกลืนอย่างเดียวเลย
คือว่า
เฮ้ยเคสนี้เฮียเอง พันห้าขายไหมครับ
เฮ้ย
โอ้ ที่ห้าไร่ขายไหม
ที่หาอะไรใส่
ห้าไร่ตรงนี้แหละตรงเจ้าอยู่นะ
บ่ขาย ผู้ใดว่าสิขายจักเทียผู้ใดว่า
แต่ชาวบ้านเพิ่นขายหมดแล้ว
เอากันอันนี้ก็แล้วแต่ชาวบ้านเพิ่น
อีหล่ะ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  ตัวรู้จักเฮียเดียวเกิบโบกวะ
มันเป็นพ่อกูบ่กูยังสิหูจากมันนะฮะ โอ้เสียเวลาคนเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
ลูกพี่เขาอ่ะ คุณควรซื้อมาเบิดแล้วแถวเนี้ย
เอาเจ้าอื่นมันขายไก่มันขายไปแต่ข่อยนี่บ่ขายซุ้มเจ้าของใจมึงเลยดิ
โอ้ย ยิงหาพ้องสิ อุ้ยปวดหัวปะพี่ยังมองปะ
บ่ได้เอามาครับเฮีย
บ่ได้เอามาอีกแล้ว ใจเย็นๆต้องนุ่มนวล คือเฮียอยากได้ที่แบ่งขายให้เฮียได้ไหม สักสองยิมก็ได้
สองไร่เฮียสองไร่ที่เขาเรียกเป็นไร่ไม่ได้เรียกเป็นยิมเฮียมองอะไรเนี่ย
สองไร่ก็ได้
จักไรก็บ่ขายจักเมตรจักตารางก็บ่ขายข่อยบ่ขาย
ขายเถอะ
บ่ขายก็ยังว่าบ่ขาย
ไอ้ที่มันสวยมากเลยอะอยากได้
สวยก็ตามสวยเปียงมันทีข่อยมันก็ต้องสวยไป
เฮ้ย มึงบอกกับเฮียดีๆดิวะ อยากหัวหูปะ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
อยากหัวหูปะ
บ่ขาย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว ไม่ขายก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเฮียมาใหม่
โอ๊ยมึงสิไปใส่กับไปใส่เด้อบักหนาลูกสิ้น กูเห็นหน้ามึงนี่กูอยากกินลูกสิ้นอีกจักเทียอะไรเนี่ย
เฮ้ยมึงบูลลี่หัวเฮียป่ะฮะมึงเล่นของสูงเลยดิหัวเฮียเลยดิอืม
คือลูกศิษย์มีขนนี่สิมาเข้าหัวอีหยัง
มีอย่ามองปะ
บ่ได้เอามาครับเฮีย
โอ้ปวดหัวเหลือเกินเลยมึงบอกมือลงดิ วางเนี่ยไป
ใส่หัวไปเลยนะ อย่ามาอยู่นี่ดอนกูเหลี่ยมตา
บ่ใส่หัวกูก็ใส่อยู่แล้ว <laughs> เดี๋ยวมาใหม่นะน้อง
ถ้าเฮียให้ผมจัดการมันนะมันไม่ได้มาปากเกี่ยวสิหรอกด่าเฮียก็หมูก็หมาเนี่ยวุ้ยด่าเฮียบอกหัวลูกชิ้นมาสั่นวะ ด่าได้จังไดวะอีห่าเนี่ย
แต่ว่าเหตุการณ์นี้ เฮียบ่ต้องการให้ผู้ใดตาย
เฮียเสียจังไดครับ
เฮ็ดจังไดก็ได้ ให้มันท้องบ่มีพ่อ จะได้เจ็บปวด <laughs> มื้อนี้ ตอนเที่ยงคืน ตะเวนตกดิน
ตกแค่หาโมงแรงอย่างเงี้ย
เที่ยงคืน
ยามวิกาล
ยามวิกาล
นี่ที่ว่าตามผมหาจะแตกนี่อย่างเดิม
สิเว้าตามผมมาสแตก
เฮ้ย
สู้ไปจัดการมันให้ได้
เอาให้มันท้องบ่มีพอ
ท้องบ่มีพอ มันต้องเจ็บปวด
สวัสดีครับเฮีย ผมเอาที่มาขายครับ
ที่มึงบอก
ขันที่อื่นผมสิเอามาเลยสัน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ใจเย็นลูกค้าลูกค้าลูกค้า ลูกค้าลูกค้า ลูกค้าคือพระเจ้า
ตบเฮียได้ไง อย่างนี้เยี่ยวใส่บอล
ใจเย็นไอ้หนู มึงขายเท่าไหร่
สองไร่
มึงขายเท่าไหร่
สองไร่
มึงจะขายเท่าไหร่
กูบอกสองไร่
เฮ้ย เฮียก็ถามราคา
ที่ดีมีราคาสองแสน
เฮ้ยเฮียว่า มันไม่น่าถึงนะสองแสนเนี่ย
ที่ดีมีราคา ข้างหลังติดแม่น้ำข้างซ้ายติดภูเขาข้างขวาติดนาตาลอดข้างหน้าติด ธนาคาร
กูว่าแล้วทำไมมึงถึงขาย อ่ะ ได้ ดิว
สแกนจ่าย
โอเค
ขอถ่ายรูปนะครับ
เฮ้ย เป็น เอฟ ซี เฮียเหรอ
ถ่ายรูปสลิป
เฮ้ย เดี๋ยวเฮียย่นในบอล
ลูกค้าลูกค้า อ่ะ <laughs> เออทำดีทำดีเฮ้ยพวกเองสองคนทำดีด้วยเฮ้ย
ทำดีอย่างเนี้ย
เทบ้านเขาซ่าเนี่ยว่ามันท้องได้สามเดือนแล้ว
แห่วะนี่
อีหลี เฮ้ย เฮ้ย มันยัง
ก็มันท้องเหรอ
ก็มันท้องกันดีไง
เอากับปกติเป็นคนข่มขืนมันน่ะ
เอา แล้ว
เฮียบอกว่าเฮ็ดให้มันท้องบ่มีพอ ก็มันท้องแล้วถ้าปล่อยมันไว้มันก็มีพอตัวเป็นไงผมเฮ็ดดีป่ะ
เอาอย่ามองไทยมัน
ฮะ
เอาอย่ามองไทยมัน
มันถือยิงก็บ่ได้ถือนี่มันตอดเอื้อนรถโรงพยาบาลมาเก็บศพมันไปพุ่นน่ะเจ้ากระได มัว
จะมองอยู่ไสวะ
อย่ามาขี้เคี้ยวอย่ามาขี้เคี้ยวกับฉันได้ไหมจะหลับมันหลอนเท่าไรทำฉันเสียใจมากี่พันครั้งขี้ข้านประกอบหัวใจที่เจ้าเคยเหยียบให้มันนางพังถ้าเรื่องนิสัยเจ้าชู้ว่าได้จงฟัง อย่ามาขี้เคี้ยวอย่ามาขี้เคี้ยวกับฉันได้ไหมแต่หลับมันหลอนเท่าไรทำฉันเสียใจมากี่พันครั้งขี้ข้านประกอบหัวใจที่เจ้าเคยเหยียบให้มันนางพังถ้าเรื่องนิสัยเจ้าชู้ว่าได้จงฟัง